โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอ่าเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มาอยู่กันในเกม CookieRun Kingdom นะครับอ่ะวันนี้เหมือนเช่นเคยเนาะเดี๋ยววันนี้ผมจะมา ลุยเนื้อเรื่องกันต่อนะครับ อืม เดี๋ยวในคลิปนี้ผมกะว่าเดี๋ยวจะเล่นถึงสองขีดสิบเอ็ดนะ แล้วก็ในคลิปหน้าถ้าผมมาเล่นอีกเดี๋ยวผมกะว่าเดี๋ยวจะเคลียร์ให้ถึง stage ที่เท่าไหร่นี่แหละ เพราะว่า ผมอยากอัพไอ้นี่มากเลย อัพปราสาทคุกกี้ครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เขาบอกว่ามันต้องเคลียร์ให้ถึงสองขีดสิบสี่อ่ะ ถึงจะ ปลดล็อก นะครับ ก็คือสามารถอัพปราสาทเป็นเวลสองได้นะฮะ เดี๋ยวขอดูว่าหนึ่งขีดสิบสี่ประมาณตรงไหน อ๋อ เป็นด่านเดินมังกรเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเล่นสองขีดสิบเอ็ดแล้วกันเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าคาดว่าน่าจะถึงด่านเนินมังกร อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ ก่อนที่จะไปเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มคุกกี้กันสักหน่อยเนาะ ก่อนที่จะไป เอ้ย หรือจะไม่สุ่มดี เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ คือผมอยากจะเก็บเพชรเอาไว้รอ รอแพทหน้าไง เออแป๊บหนึ่งนะฮะ คุกกี้ของฉัน ผมก็มีประมาณนี้เนาะ แล้วก็สุ่ม เนี่ยครับ หน้าสุ่มพิเศษคือยังเป็นตัว Crunch Choco Chip อยู่ ผมกะว่าเดี๋ยวจะรออัปเดตใหม่ หรือจะสุ่มสักทีนึงก็ได้นะ แต่ผมจะมาสุ่มตรงระดับสูงแทนนะฮะ อ่ะ สุ่มสักหน่อยละกัน <laughs> ผมมีเพชรอยู่ เจ็ดพันเพชรนะครับ ถ้าสุ่มก็จะเหลือ อ่า หกห้าสี่ เหลือสี่พันเพชรนะครับ เดี๋ยวสุ่มสักทีหนึ่งแล้วกัน เปิดเสียงเกมก่อนเนาะ แล้วก็มันจะมีภารกิจนี้ด้วยอะครับ เนี่ย ถ้าปราสาทถึงเวลสองคือผมก็จะได้อาจจะได้รางวัลพวกนี้เนาะ เนี่ย เคลียร์ stage ก็ด้วย ผมก็ค่อยๆเล่นไปครับ <laughs> ไม่ได้รีบอะไรอะเนาะ ไป อ้าว ตาแม่มดไม่ขึ้นอย่างนี้ เกลือครับ ข้ามไปได้เลยครับ ถ้า ถ้าไม่ขึ้นรูปหัวใจคือแสดงว่า ตาม ตามนั้นอะสภาพ นางฟ้า ส่วน โอ้โห นางฟ้าติดกันเลย ส่วนใหญ่จะได้แต่หินวิญญาณนะเมื่อกี้ตัวระดับอีพิกอะ อ่ะ ข้ามไปเลยครับ อ่า อีพิกก็จะมีได้ตัว อ้าว กดข้ามไปเลยเหรอ เมื่อกี้เหมือนเห็นได้ไลแลกนะ คุกกี้ไลแลก แต่ยังได้เป็นแค่หินวิญญาณ ก็คือยังยังเก็บไม่ครบนะ ประมาณนี้ อ่ะ ไม่เป็นไร เพราะว่าผมมี epic อยู่
ตอนที่ทุกตัวกำลังตั้งใจต่อสู้อยู่จะกวาดให้เรียบเลย
มี epic ผมมี epic อยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมีแปดตัว แล้วก็จะมีตัวเนี้ย
อืม กำลังจะกินข้าวอยู่พอดี
รสอัลมอนด์ รสอัลมอนด์อันนี้ผมได้จากรางวัล login นะ รู้สึกว่าตัวเกมจะแจกนะครับ ก็เลยได้ได้ epic มาฟรีตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ อ่ะ ลุยกันเลยเนาะ ไปสองขีดแปด เดี๋ยวขอเปลี่ยนเล็กน้อยนะฮะ ผมจะดูจากพลังต่อสู้อะครับ แต่ผมรู้สึกว่าตัว อัลมอนด์มันจะแค่สองพันสาม อันนี้สองพันหก อันนี้สองพันหก สามพัน ที่สามพันมันก็จะมีหนึ่งสองสามสี่ห้า มีห้าตัวเนี้ยครับ
ต้องการพลังจากข้างั้นสิ
อืม ซอสพริก ซอสพริกอันนี้สามพันห้าสิบสี่ เฮ้ย เราไปไว้หน้าได้ไหม
มีอะไรก็เอาออกมาให้หมด ถึงไม่ดีก็เอาออกมา
อ๋อ โอเค อ่ะ พร้อมลุยครับ เสียงเกมดังไปก็ขออภัยด้วยนะครับ
เดินหน้าจู่โจม
หรือว่าผมเอาครึ่งหลอดเดี๋ยว
ลองหนีดูสิ
รอบนี้จะเผ็ดขึ้นกว่าเดิม
เอาประมาณนี้แล้วกัน
กระดูกสุดแข็งแกร่ง
เอาอวยพรแห่งราชา
เดินหน้าจู่โจม
รอบนี้จะเผ็ดขึ้นกว่าเดิม
ลองหนีดูสิ
กระดูกสุดแข็งแกร่ง
เอาอวยพรแห่งราชา
เดินหน้าจู่โจม
รอบนี้จะเผ็ดขึ้นกว่าเดิม
ลองหนีดูสิ
อ้าว เออ รู้สึกว่าไม่ได้เป็นแค่ผมคนเดียวนะ คือมันไม่มีเสียงตัวละครพูดอะฮะ เหมือนจะบั๊ก เกมน่าจะบั๊กแน่เลย เพราะผมไปเห็นคอมเมนต์อยู่คอมเมนต์หนึ่งมาในไหนไม่รู้อะ มีคนเป็นเหมือนผมอะ แสดงว่าน่า น่าจะเป็นที่เกมละ เพราะตามจริงช่วงที่พากย์ไทยมาแรกๆ ผมไม่รู้นะว่าเป็นทุกภาษาหรือเปล่า แบบเสียงพากย์ญี่ปุ่น เกาหลี อังกฤษไม่รู้เป็นป่ะนะ แต่ของ ของภาษาไทยอะ คือมันไม่มีเสียงพากย์ตรง cutscene เนี่ยฮะ แต่เสียงตอนต่อสู้นี่ปกตินะ ตอนที่ออก skill อะครับ แต่มีแค่ตรง cutscene นี่แหละที่ ที่เงียบ <laughs> เงียบไปเลยครับ เฮ้ย เมื่อก่อนมันเคยมีเสียงนะ ช่วงที่พากย์ไทยมาแรกๆอะ แล้วพอมันผ่านไปแบบหลายวันคือเหมือนจะบั๊กไปเลยอะ โหเสียดายเลยไม่งั้น
พลังความมืดก็เป็นแบบนี้แหละ
อ่าเนี่ยเนี่ยหน้าชนะก็เสียงยังออกปกตินะ อ่ะ ผ่านไปหนึ่งด่านนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นถึงสองขีดสิบเอ็ดแล้วกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวรับรางวัลก่อน ไอเหรียญรูปมงกุฎนี่น่าจะ น่าจะ อี พี นี่แหละ อี พี ผู้เล่น ร้านค้ามีอะไรให้อัพ อ๋อ เป็นแพ็กเกจขายนะฮะ มันจะมีอยู่อันนึงที่มันจะรับฟรีได้ทุกวันนะฮะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย อันเนี้ยครับ อันเนี้ยรับฟรีได้วันละครั้ง ตัวแพ็กเกจอันนี้นะ อ๋อ มีภารกิจสร้างบ้านคุกกี้สี่ อ๋อ เราต้องสร้างบ้านให้คุกกี้เหรอ นี่ครับบ้านคุกกี้ ต้องใช้ขอนไม้นะครับ อ่ะ สร้างไป ตรงนี้แล้วกัน อ่ะ สร้างไปครับ อันนี้ผ่านเลยปะ ยังไม่ผ่านหรอ หรือว่าต้องรอให้มันสร้างเสร็จก่อน อันนี้ อันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวไปเล่นกันต่อเนาะ ต่อไป เฮ้ย ด่านนี้เจอบอสแน่เลย สองขีดเก้า เออ น่าจะเป็นบอส ใช่ครับ เป็นบอส เดี๋ยวขอเปลี่ยนเล็กน้อยนะฮะ
เข้าไปเยอะๆเลย
อ่ะ ลุยครับ
อยากรอดก็เอาก๊อกมา
เดินหน้าจู่โจม
เนี่ยเสียง skill คือยังออกปกตินะเสียงภาค
ลองหนีดูสิ
โครงกระดูกสุดแข็งแกร่ง
อยากลองเสียงภาคอื่นนะ แต่ไม่รู้ว่าเสียงภาคที่เราโหลดมาเนี่ย เราสามารถไปไปลบทีหลังได้หรือเปล่านะ
อยากรอดก็เอาก๊อกมา
เดินหน้าจู่โจมลองหนีดูสิ
โครงกระดูกสุดแข็งแกร่ง
เอาพวยพรแห่งราชา อยากรอดก็เอาก๊อกมา
มาละบอส
เดินหน้าจู่โจม
มาสู้กับบอสครับ เลือดหมื่นกว่าด้วย
ลองหนีดูสิ
เฮ้ย แต่ฝั่งเราก็ตีแรงอยู่นะ
แข็งแกร่ง
แป๊บเดียวเลือดบอสหมด
ราชาต้องชนะอยู่แล้ว
โอเคผ่านนะฮะ
ได้ข่าวว่าเพิ่มมูลค่ารางวัลนำจับแล้ว
อ๋อ มีเพิ่มจัดการท็อปปิ้งนะครับ เพราะว่าเหมือนจะได้วัตถุดิบท็อปปิ้งมา สามารถดูข้อมูล อ่า ข้อมูลท็อปปิ้งได้ตรงนี้ อ๋อ คือให้เราใส่อัปเกรดท็อปปิ้งไปเพื่ออัพ skill ให้กับคุกกี้อย่างเงี้ยเหรอ อ่ะ ตอนนี้ติดตั้งนะครับ อัปเกรด อ๋อ อัปเกรดท็อปปิ้ง อ๋อ คือเราใส่ท็อปปิ้งให้กับคุกกี้เพื่อเสริม skill เสริมไอ้นี่แน่เลย เสริม skill เสริมความสามารถประมาณเนี้ย แต่รู้สึกว่าจะใส่ได้สูงสุด หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าช่องนะฮะ แต่มันยังล็อกอยู่ เออ เราสามารถถอดได้ไหม อ๋อ ยกเลิกได้นะฮะ แต่จะมีค่าถอดเนาะ สี่พัน เดี๋ยวเราไปใส่กับตัว
หากมีสหายร่วมรบที่ฝ่าความหนาวมาด้วยกันไม่ว่าใครหน้าไหนก็ไม่มีทางแพ้
คันช็อกโกชิปแล้วกัน เนี่ยยกเลิกได้ ยกเลิกดีกว่าครับ เอามาใส่ตัวนี้ อ่ะ ผมติดตั้งไปละ ท็อปปิ้งตอนนี้ยังมีน้อยอยู่นะ อ่ะ สองขีดสิบ อ่ะ ไปเรื่อยๆครับ เออ ผมได้ยินมาว่าไม่กี่วันตัวเกมมีอัพคุกกี้ตัวใหม่เนาะ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูว่าตัวอะไร
อยากรอดก็เอาต๊อกมา
เดินหน้า
ยังไม่ได้ โอ้โอกระตุกเล็กน้อยนะ ก็คือยังไม่ได้เข้าไปดูเลยว่าตัวอะไร
ลองหนีดูสิ
กระดูกสุดแข็งแกร่ง
เอาอวยพรแห่งราชา
เอฟเฟกต์แบบ หนักไปหน่อยฮะ กระตุก เอามากระโดดเก็บเหรียญนะ
เดินหน้าจู่โจมลองหนีดูสิ
กระดูกสุดแข็งแกร่ง
เอาอวยพรแห่งราชารอดก็เอาต๊อกมา
คือเครื่องใหม่ผมอะเล่นลื่นก็จริงนะ แต่ ถ้าเอฟเฟกต์หนักเมื่อกี้ก็มีกระตุกได้นะ คือเครื่องใหม่ผมอะ
ประมาณนี้ก็คงพอช่วยได้ใช่ไหม
เครื่องใหม่ผมอะแรงกว่าเครื่องเก่าก็จริงนะ แต่ก็ ไม่ถึงกับแบบแรงเป็นถึงขั้นตัวท็อปอะครับ ประมาณนั้น แต่โดยรวมก็พอพอเล่นลื่นนะฮะ พอเล่นลื่น อ๋อได้เพชรมาเพิ่มนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวยังเหลืออีกด่านหนึ่งเนาะ สองขีดสิบเอ็ดนะครับ รถอัพ โฟกาโต้ปะ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะ อ๋อ นี่ครับ ต้องให้สร้างเสร็จก่อนถึงจะได้ เดี๋ยวก็ใกล้เวลสิบเอ็ดแล้วเนี่ย เวลสิบเอ็ดก็จะ อ่า อัพคุกกี้เป็นเวลสิบเอ็ดได้นะฮะ มีอะไรอีกเนี่ย อ๋อ ไอเคลียร์สองขีดสิบเอ็ด ส่วนอันนี้ต้องอัพปราสาทคุกกี้นะฮะ โอเค
มีงานที่ต้องทำกองทัพภูเขา
เออ เดี๋ยวเราไปดูคุกกี้ตัวใหม่ก่อน เหมือนจะชื่อว่า หอยรสหอยนางรมนะครับ เป็นระดับ super epic นะครับ เออ ดูสวยอยู่นะ นี่ครับ ตัวใหม่ที่ที่มาใน patch ไม่กี่วันนะเนาะ น่า น่า น่าจะเป็นตัวนี้แหละ ตัวที่มาใหม่ อ่ะ แค่เข้ามาดูเฉยๆนะฮะว่าเออ มัน มันมีตัวใหม่เพิ่มเข้ามา อ่ะ สองขีดสิบเอ็ด เหมือนจะเจอบอสอีกแล้วนะด่านนี้ มาสู้ไม่ถอยครับ ไปกันต่อ
อยากรอดก็เอาต๊อกมา
เดินหน้าจู่โจม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอฟเฟกต์เนี้ยฮะ
ลองหนีดูสิ
กระดูกสุดแข็งแกร่ง
คำอวยพรแห่งราชา
เดินหน้า จู่โจมลองหนีดูสิ
อยากรอดก็เอาต๊อกมา
กระดูกสุดแข็งแกร่ง
คำอวยพรแห่งราชา
มาแล้ว
เดินหน้า
เลือดหมื่นเลือดหมื่นสองนะฮะ
จู่โจมลองหนีดูสิ
อยากรอดก็เอาต๊อกมา
อ่ะ ก็ยังสู้ได้อยู่นะ ยังสู้ได้อยู่
อืม ทำได้ดีนะ
อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวจะมาต่อนะครับ ค่อยๆเล่นไปครับสำหรับโหมดเนื้อเรื่องเนาะ โอเค ได้ อี เอ็กซ์ พี มาเพิ่มนะฮะ เฮ้ย คุกกี้ต้องสงสัยนี่คล้ายๆไลแลกเลย ดูภายนอกอะ ใส่ชุดเหมือนคล้ายๆคุกกี้ไลแลกอะ สร้างพื้นขอบหญ้าห้าแผ่นขึ้นไป คืออะไรหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดออกก่อน อืม อ๋อ นี่ไง พื้นขอบหญ้า ใช่ปะ จัดวาง อ๋อ มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยว แคนเซิล ก่อน ส่วนใหญ่นี่ตัวพื้นขอบหญ้ามันจะเอาไว้แบบ อ่า ไอ้นี้ปะ เอาไว้แบบวางรอบๆบ้านอะไรประมาณนี้เนาะ อ่ะ วางประมาณนี้ไปก่อน อ๋อ ต้องวางห้าแผ่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหลืออีกแผ่นหนึ่ง อ่ะ ได้ยัง โอเค ได้แล้วครับ แล้วก็เวลอัพ อ่ะ เวลสิบเอ็ดละ เท่ากับว่าตอนนี้ผมอัพคุกกี้เป็นเวลสิบเอ็ดได้ละ เดี๋ยวค่อยไปอัพหลังจากถ่ายคลิปเสร็จแล้วกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเนาะ แต่ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็โอเค ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ